ทุกคนสวัสดีครับ นี่คือกริชกานต์นะฮะ โรงแรมกริชกานต์ที่เลิศมาก อยู่ที่ถนนพระองค์ขาวพิษณุโลกนะครับ อยู่ที่ห้องตกแต่งอลังการมาก ทุกคนจ๋า เนี่ยฮะ เป็นเหมือนแบบรีสอร์ทโรงแรมหรู แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวชอบตรงนี้มาก แล้วก็ นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อนสำหรับ อี พี แรกทุกคนจ๋า เลิศมาก นี่ฮะ นี่นะครับ สุดยอดครับทุกคน อุปกรณ์ครบครันนะครับ แล้วก็ สวยงาม นะครับ โมเดิร์นนะทุกคน ทีวี ครบนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดทีวีก่อน โอเค ถ่ายก่อนแล้วกันนะครับทุกคน หิวข้าวมาก เพราะว่ามาแบบฉุกละหุก แล้วก็มือถืออีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้แหละ มีปัญหาก็เลยทำให้ต้องไปซ่อม แล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนเดินมานะครับ ส่วนอีกมือถือหนึ่ง เครื่องอีกเครื่องหนึ่งอันนี้ถ่ายได้แต่ว่าเป็น YouTube อีกช่องหนึ่งที่ยังไม่มีคนติดตามมากเท่าที่ควรก็เลยถ่ายเป็นช่องสำรองไปนะฮะ ตอนนี้มือถือก็ใช้ได้แล้ว ก็เลยต้อง ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้ก่อนสำหรับ วินาทีแรกที่เข้ามานี่จ้ะ เดี๋ยวกินข้าวดีกว่าหิวข้าวมากขออนุญาตทานข้าวในห้องนี้เนาะ คิดว่าจริงๆเนี่ยตามโรงแรมต่างๆเขาจะห้ามนะห้ามเอาทุรงทุเรียนมาแต่นี้เป็นข้าวมันไก่คงไม่เป็นไรนะจ๊ะแอบแซบข้าวมันไก่ข้าวมันไก่จ้ะ นี่จ้าง่ายๆทุกคน น่าทานมากหิว อันนี้ข้าวมันไก่จาก เอ่อตรงแถวสี่แยกบ้านแขกนะฮะเมืองลางสาดทุกคน นะฮะใครถามว่ามาจากไหนเราบอกมาจากกรุงเทพถูกไหมฮะแต่จริงๆเนี่ยเราไปแวะเมืองลางสาดมาก่อนแล้ว นะครับจะได้ไม่งง นะฮะ ถูกไหมฮะ ฉะนั้นก็เลยต้อง นี่มีเสบียงมาเล็กน้อย อืมอร่อยมากทุกคน อืมอร่อย ขออนุญาตนะจ๊ะ พิษณุโลกกับอุตรดิตถ์ห่างกันแค่หนึ่งชั่วโมงนั่งรถไฟนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองสองแคว แม่น้ำน่านเหมือนกันนะฮะ ที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขามีแม่น้ำมังกรแม่น้ำน่าน นะ อย่างที่บอกไปเรามีพระพุทธชินราชที่นี่ นะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเป็นหนึ่งในสองจังหวัดในประเทศเองนะ ที่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะฮะเป็นชนิดวรมหาวิหารอีกวัดหนึ่งก็คือวัดเอ่อที่พระปฐมเจดีย์ มีสองวัดนะฮะที่เป็นต่างจังหวัดอีกสี่วัดก็คือพระอรุณวัดโพ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ตรงสนามหลวงแล้วก็วัดสุทัศน์มีทั้งหมดหกวัดที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงหกวัดที่ลงท้ายแบบนี้และอีก แบบหนึ่งก็คือวัดพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกที่เราอยู่ที่นี่นะฮะที่เรากำลังพักที่กิจการก็คือมีพระพุทธรูปพระชินราชที่ วัดมหาธาตุที่ลงท้ายว่าวรมหาวิหารเป็นชนิดเดียวกับวัดพระสิงห์ วรมหาวิหารแล้วก็ วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารลงท้ายไม่เหมือนกันสังเกตใช่ไหมครับ อืมอร่อยมาก กินง่ายๆทุกคน อืม อืมน้ำซุปอร่อยมาก ร้านนี้น่าสนับสนุนค่ะ เป็นร้านที่เขาบอกว่าเล็ก แต่ไม่เล็กเรื่องฝีมืออร่อยนะฮะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย อืม อร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้มาพิษณุโลก เพราะว่า พระพุทธชินราชสวยมาก นะ มาแล้วคุ้มมาก แล้วก็มานอนที่นี่ค่ะ นี่ค่ะที่พักหรูๆแบบนี้ เหมือนบ้านธรรมชาตินะฮะ สุดยอดมากทุกคน มาได้ทุกฤดูกาลนะจ๊ะ พิษณุโลก แหล่งกำเนิดนเรศวร งามล้ำเลิศ พระพุทธชินราช ล้ำเลิศนะฮะ เมืองสองแควกล้วย ตากน้ำผึ้งที่บางกระทุ่มก็ดังมากทุกคนนะฮะ จะมีกล้วยพันธุ์พิเศษที่เขาทำดูห้องสิครับทุกคน โอเคสำหรับ อี พี สั้นๆก่อนนะครับทุกคนจ๋า